รูที่เราเคยเข้าอุ๊
รูที่เราเคยอู้
เคยอุ๊เคยอุ๊
<laughs>
โยโลทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Filllykung และวอบลัฟไนทีวีกับ part ที่เท่าไหร่นะครับสิบห้าป่ะ
อ่าใช่
อ่าโอเคนะครับก็ part นี้นะครับก็จะปฏิบัติตาม quest ของของเก่าของเรากันก่อนนะครับ ก็คือการที่ เราจะทำบ้านใหม่นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ตัดสินใจมาขุดเหมืองกันก่อนแล้ว part ที่แล้วผมก็ตายแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ก็ได้ลดไปด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็พี่วอบเมื่อกี้เขาขุดไปแล้วก็เจอเจอเจอดงครับมาผมเปิดทางแล้วมา
นี่ไง
แล้วก็จะทำการฟาร์มแคมป์ไปเลยครับแล้วก็รู้สึกข้างซ้ายอุ้ยน้องเขียว
มีเขียว
น้องเขียวโอ้ยน้องเขียวน้องเขียวระเบิดเลยระเบิดเลยเออนั่นแหละดีมาก นะครับโอ้โหเอาทีนี่ตายหมดเลยมาแล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าเราเคยมาตรงนี้แล้วครับ นี่
ใช่เราเคยมา
เนี่ยครับ เนี่ยเราเคยมาโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราเดินกลับก่อนฮะ <laughs> เดี๋ยวเราทำการเดินกลับกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมไปเอาทอชมาแล้วก็เดี๋ยวผมทำเหมืองต่อดีกว่านะฮะเพราะไม่งั้นนี่มองไม่เห็นละ
โอเค ใช่มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเลยจริงๆอันนี้โอเคครับมาแล้วก็เดินกลับมาทางนี้ใช่ไหมเดินกลับมาทางนี้ หรือเปล่าเออน่าจะใช่ครับเดินกลับมาทางนี้แล้วก็ อ๋อลงน้ำลงน้ำปุ๊บ ไม่ใช่ไม่ใช่ลงแล้วดังแกรก
เฮ้อ
ฮะ
โอ้โหเกือบเกือบเลยเกือบเลย
<laughs> ดาวลงลงแล้วดังแกรกรู้เรื่องเลย
ขาหัก
ขาหักขาหัก โอเคครับมาโอ้ยน้องเขียวหวัดดีหวัดดีครับระเบิดเลยเอาไม่ระเบิดวะอุ้ยเอาโอ้ delay มี delay มีการมีการ
โดดโดด โอ้นี่ไง
delay มีการ delay แล้วเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
แล้วทางไหนเนี่ย
อ๋อวิ่งมาผิดทางโธ่
กรรม
มันต้องไปทางนู้นปะ เอ๊ะทางไหนวะเอาหลงทางอีก
ทางเราโอ้โหเกือบตกทางลาวาปะทางนู้นไงนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
อ๋อนี่นี่นี่
ที่น้ำอ่ะ
เออโอเคโอเค
เพราะว่าพี่เท part ที่แล้วพี่เทน้ำไงแล้วเราก็ลงมา
โอเคครับมางั้นเดี๋ยวเราขึ้นมา part ที่เราเรา
เนี่ยน้ำเนี่ยแหละ
เทน้ำไปเนาะ โอเคแล้วอันนี้น้ำจากตรงไหนวะอ๋อจากไอ้หลุมเมื่อกี้เลยแล้วน้องวัวก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมโอเคผมจำได้ละมาแล้วก็กระโดดขึ้นทางนี้ทางนี้แล้วก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวเราไปนอนกันก่อนดีกว่าเพราะว่ามืดละ
โอเคครับกำลังขึ้นไปครับขึ้นช้ามากเลย
โอเคครับมาผมรู้สึกว่าผมน่าจะถึงแล้วแหละ เออถึงละ แล้วก็เจออ๋อน้องแกะโอเคผมตกใจหมดเลยว่าใคร
<laughs>
โหแล้วก็เจอร่องรอยอารยธรรมของพี่บ๊อบ
อารยธรรม
เนี่ยเต็มเลยครับมาเอ้ยไก่มันเกิดแล้ว
อ้าวจริงเหรอ
มีน้องไก่เกิดออกมาแล้วครับเนี่ย มาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยว เอาเอาน้องไก่น้อง
อุ๊ย จอดับอีกแล้ว
น้อง อ่าจอดับจอดับเอาผวนได้เอาทุย
เอะอะอื้อหือ
ไหนดูสิผมว่าผมปักท้อรอบๆก่อนดีกว่าเพื่อเป็นการป้องกันภายในตัวไปเลยนี่
โอเค
แล้วก็ทำการฟังทอสได้สิบสองได้มาสิบสองอันผมปักทอสไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่าฮะ เนี่ย
ตึดึง
โอเคครับเนี่ยมีน้องไก่
ตึดึงตึดึง โอ้
น้องชิคเก้น
มาแล้วเว้ย อ่ะแล้วไก่มันอยู่ตรงระหว่างเตียง
ฮะ ไก่แล้วครับโอ้เช้าแล้วโอเคฮะแล้วก็รู้สึกว่าพาณิชย์จะเริ่มมีความสำเร็จในเรื่องของไก่แล้วนะ
ใช่ นี่ไงอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงอู้อู้ตรงนี้ลึก
อะไรครับ อุ้ย
ลึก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  ขุดไว้ดีกว่ากลัวตกเหลือเกิน
โอ้เมื่อกี้ผมหันหน้าป่ะฮะอะไรครับอ๋อโอเค
อ๋อนี่ไงมันลงมาแล้วนี่ ไอเนี่ย
ใช่ครับมันเริ่มลงมาแล้วครับเริ่มมีหญ้าโตขึ้นด้วย
อืม อ่ะเอาโบนไป
เอากระดูก <laughs> โอ้กระดูกผมก็มีนี่หว่าเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยว part นี้เดี๋ยวผมจะทำบันไดก่อนนะ
โอเค
มาอันนี้วางแล้วก็
อ่ะตรงนี้ก็มาแล้วทางนี้ก็มา
เออ ทางนี้ทางนู้นมาก็ดีเหมือนกันฮะ
มัน มาทางนี้ล่ะไหนดูทางนี้สิ
จะมาสี่สิบกว่าอันไหนดูซิอันนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขุดแบบนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวอันนี้พี่ไอ stone shovel แบบเต็มโอเคฮะ งั้นเดี๋ยวผมทำการขุดแบบนี้ก่อนครับให้มันให้มันไล่เลี่ยมาก่อน
อ่าฮะ ตรงนี้ยังไม่ใกล้มาแล้ว
แล้วก็ไหนว่า dirt dirt อ๋อโอเคอยู่นี่ dirt วางไปแล้วแล้วก็อันนี้เอ๊ะใช่เปล่าวะไม่ใช่เดี๋ยวมันต้องวางแบบนี้ดิ โอเค มาประมาณนี้แหละ โอเคแล้วก็ปึ๊บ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 โอเคประมาณนี้แหละครับแล้วก็เดี๋ยวผมทำการวางไอ้นี่ละไอ้ทางนี้มันมาแต่ว่าผมเสียดายที่ว่าผมกำลังจะวางบันไดทับมัน
อ่า กำ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แถวแถวนี้มันก็โตขึ้นมาเองมาอีก เนี่ยครับนี่เอ้ย
เออจะ
<laughs> สังงั้นเอาเอา
อ้าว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 
เอาเอาเอาเข้าไปครับเอา
อ้าว
โอ้ย
what the
โอ้ย โอ้โห สังงั้น เนี่ยแล้วก็วางอันนี้ครับก็ สิบแปดสิบ
อื้อหือ ใครอยู่ใน Discord วะอ๋อหมูซ่า
อ๋อ เนี่ยห้าสี่แล้วก็อันนี้ผมวางอันนี้แล้วก็หนึ่งศูนย์เรียบร้อยครับมา โอเคมาแล้วก็ถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมไปสร้างไอ้นี่เพิ่มต่ออีกทีนึงฮะมันหมดมันหมดเร็วมากเลยเนี่ย
อะไรอ่ะไอ
ไอ้บันไดครับเพราะว่าหินผมมันใช้เยอะครับ
อ๋อ นี่นี่นี่มีอีกนี่ พืดพืดพืด ข้างหน้าเลย
โอเคโอ้ขอบคุณครับ
นั่นแหละ
มาแล้วก็ได้บันไดมาเพิ่มอีกสี่สิบอันฮะ เนี่ยเวลาเวลาเราขึ้นมันจะได้ขึ้นง่ายๆหน่อย
พืด
อุ้ยน้องเขียว น้องเขียวเกิดกลางทาง ถอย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 ก่อนครับ
เดี๋ยวบันโอ้ยโอ้ยไก่ไก่ไก่ลงไปครับไก่ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเอาไก่เกิดสองตัวแล้ว
อ๋ออ๋ออุ๊บโอ้วางผิดอีกแล้วโอ้โห
อ่ะถ้าเกิดสองตัวนี่หญ้าอยู่ไหนวะเอ้ยเมล็ดอยู่ไหนเนี่ย
อย่าเพิ่งครับเดี๋ยวเราเราเราเป้าหมายของเราคือการที่เราจะเก็บไข่มันไว้ครับ เมล็ดเหรอเมล็ดทุบจากหญ้าข้างบนได้ครับ
อืม
โอเคเรียบร้อยครับมา
เอ๊ะทางนี้ไม่เคยลงเหรอ
เปล่าครับมันมันเป็นทางใหม่ที่ผมเคย
เนี่ยทางเนี้ย ทางนี้เราอ๋อเราลงไปแล้วนี่หว่า
เคยแล้วครับมีมีร่องรอยบันไดเราครับ มาเดี๋ยวอันนี้ผมทุบๆอันนี้ไปก่อนโอเคมาโอเคประมาณนี้แหละครับเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมจะทำเป็นทางไปฟาร์มของเราด้วยอีกทีนึง
อืม วีดวีดวีด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นๆใจเย็น
อ่ะทุบไปแล้วอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่าใจเย็นครับเขาวีดวีด
เฮ้ยซอมบี้ไม่ต้องมาไม่ต้องมาอืมตายซะหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวผมว่าผมทำเป็นสามแยกดีกว่าเป็นทางแบบเป็นทางสามคูณสาม
รับ
โอเคประมาณนี้แหละครับแล้วก็ตรงนี้เราต้องรู้กันเองว่าเราห้ามขุดนะฮะถ้าขุดแล้วเดี๋ยวมันจะ จี จี เลยโอเคครับมาเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้ผมจะปูปูแบบปูทับไปแล้วกันนี่ปูทับอันนี้ไปก่อนปูชั้นแรกไปก่อนนี่ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บเรียบร้อยครับแล้วก็อันนี้ทำเป็นขั้นไว้ครับนี่โอเคมาแล้วก็ตรงนี้ผมปูทับจบแล้วครับเรียบร้อย
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โห
เดี๋ยวผมว่าผมอยากอยากไอ้นี่เพิ่มไหมเนี่ยอยากทำลายดินเพิ่มอ่ะให้มันแบบให้มันสูงขึ้นอีกชั้นหนึ่งฮะ
อ่ะฮะ
นี่ห้าโอเคครับแล้วก็ตรงนี้อีก
อาหารหมดเดี๋ยวไปเอาที่บ้านก่อนเออเดี๋ยวนะที่บ้าน
โหว่าใบหญ้าตรงนี้มันขึ้นเยอะจังอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อหญ้าตรงนี้มันเยอะอยู่แล้ว
เออ เออนี่
โอเคฮะมาเรียบร้อยครับบ้านบ้านใหม่ของเรามันต้องเป็นบ้านที่ดีแน่นอนครับบอกไว้เลย
โอเค
โอเคเรียบร้อยครับมาน้องไก่น้องไก่สองตัวแต่แต่ผมไม่มีเมล็ดไม่มีซีดเลย
ที่นี่กำลังเอาเอาอยู่
เดี๋ยวบ้านเก่ารู้สึกบ้านเก่าเราจะมีนะครับ
มีครับเนี่ยเก็บมาแล้วเก็บมา
โอเคงั้นเดี๋ยวผมทำกล่องเชสอีกอันดีกว่าหนึ่งสองเดี๋ยวแป๊บนึงครับหนึ่งสองสามสี่อันนี้สร้างได้อีกสองกล่องใช่ไหมหรือเปล่าสี่แปดสิบสองสิบหกไม่ดีได้ได้แค่สองเนี่ยโอเคได้แค่สองก็ไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวเราวางเชสอีกอันนึงไว้ตรงข้างๆกันเลยแล้วกันครับนี่ทุบดอกไม้ทิ้งก่อนโอเคฮะนี่เชสอันที่สองแล้วก็รู้สึกว่าบ้านของเราเราจะเอาบ้านแบบสไตล์ไหนดีครับเป็นไม้ทำมาจากอะไรดี
เป็นโอ้โห
<laughs> บอกว่าเอ้ยเรื่องนี้คิด
นึกไม่ออกเลย
คิดหนัก
หนัก
ครับงั้นเดี๋ยวผมบ้านบ้านเก่าเรายังเหลืออะไรไหมฮะ
บ้านเก่าเรายังมีครับมีครับยังยังขนมาไม่หมด
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขนมาให้หมดเลยแล้วกัน
โอเค
เนี่ยผมจะขนมาทุกอย่างละ
เดี๋ยวนะโยนอันนี้ไปก่อนเอ้ย
โอ้โอเคของเต็มอีกแล้วโอเคนี่ครับวิธีการขนของกลับบ้าน <laughs> จากบ้านเก่าไปบ้านใหม่
<laughs>
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง hunger หมดอีกแล้วแล้วอันนี้อะไรเนี่ยโอ้แดนเดเลียนอ๋อดอกไม้ อืม
อ่า
เฮ้ยเสียงซอมบี้อยู่ข้างใต้นี้อีกแล้วเหรอเออช่างมันเถอะ มาตอนนี้เรานี่มีบ้านใต้ดินแล้วครับหนีตำรวจได้
ทำไมได้ยินเสียง skeleton แถวบ้านวะ
หึ เหรอ
ใช่ครับได้ยินก้องแก้งก้องแก้ง
มันอยู่ใต้นี้ป่ะครับไอไอใต้ไอที่ผมไอเนี่ย
อุ้ย เนี่ยนะไดีปะไดีปะ
เออได้ยินอ่าได้ยินได้ยินครับได้ยินอันนี้ได้ยินชัดเจนเลย
อ่านั่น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 
โอเคงั้นผมรู้แล้วมันอยู่ไหน สักครู่หนึ่งนะครับมา วิศวะขุดเจาะมาแล้ว
วิศวะขุดเจาะ
นี่ไงครับเห็นไหมบอกแล้วผมเจอเลยเนี่ยสามตัวเลย โอ้โห
โอ้โหไหวเปล่า
ไหวครับไหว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  น่าจะตายได้โอเค
เออ
เรียบร้อยครับมา
กระดูกเก็บ
ดูอะไรไหมครับผมรู้สึกว่าเซิร์ฟมัน lag ๆอย่างแรกนะครับแม้แต่ผมเป็นขนาดขนาดผมเป็นหัวเซิร์ฟเองนะเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่
อืมแปลกจังแฮะ ทำมาละกันมาผมลงไปละ เนี่ย <laughs> ตีอย่าง delay ตอนนี้อืมเรียบร้อย
อ๋อ
มาโอเคโอ้ยโอ้ยน้องเขียวน้องโซดาเขียว อุ้ยอุ้ยดีเจโซดาโอ้โห
ดีเจสุด What the
โอเคเรียบร้อยครับผมลงมาชั้นล่างอีกแล้ว โอเคแล้วทำไมตรงนี้มันมีการร่องรอยการอุดของผมไว้ด้วย เอ้ยผมเจอคนดังอีกแล้วอ่ะ แหมคนดังก็ต้องทักทายด้วยดาบสิครับ
บี้อีกแล้ว
ฟันคนดังครับนี่
เอากรรม
<laughs> เอ้ยโอ้โอเคผมนึกว่าผมได้ได้แบบได้ของอะไรมา แป๊บนึงแป๊บนึงขอขอกินเนื้อคนดังก่อนแป๊บ อือ
โอ้ฟิวข้างล่างมันเป็นลาวา
มา ข้างใต้นี้เหรอครับ
ใช่มาดูดิมาดูมาดูมาดู
โอ้โห
นี่ทางนี้เลยทางนี้เลย
ครับ
เนี่ยมองไป
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอทุบหินนี้ก่อน
เห็นปะ
โอ้โห
มันเป็นลาวาแบบทั้งแถบเลยอ่ะ อือหือ
เออโชคดีที่ผมไม่ลงไปนะนะ
เดี๋ยวอุดก่อน อืม
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมว่าผมต้องหาวิธีที่ จะจัดการกับไอลาวานั้นให้อุ้ย ตกใจ
<laughs> โอ้
โห
ดิสอีสปาร์ตาอืม อืมสปาร์ตา
มันยิงผมจะเด้งมาโอ้โหไอ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่เมื่อกี้ทำอะไรไว้อะเมื่อกี้ทำอะไรไว้ชดใช้ด้วย
เฮ้ย ไอ้เขียว
เขียวเหรอเขียว
เรียบร้อยดับแล้ว
อืมเขียว อืม
โอเคเอาทอสปักแล้วจะได้ไม่เกิด
ปักปักหวาดไว้ครับ
ปักหวาด
ปักหวาดปักหวาดเออมันน่าจะมี
โอ้ไอ้เขียว
texture ที่แบบไอ้นี่ครับเปลี่ยนเปลี่ยนท็อปเป็นหวาด
ไอ้เขียวมาแล้วไอ้เขียว เอาไอ้เขียวติดน้ำ ไอ้เขียวติดน้ำ
อ่าอ่า
ไอ้เขียวไอ้เขียวเรียบร้อยดับ ซอมบี้มาเพิ่ม
ไหนพี่บี้ครับคนดังครับขอแตะเนื้อต้องตัวหน่อยครับ
อืมตาย
โอเคมาเดี๋ยวเรากลับไปก่อนครับ
ครับครับ
โอเครู้สึกว่าบ้านเราไก่น่าจะเยอะขึ้นได้เรื่อยๆละ
อ่าใช่
อืมก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ มาโอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่า
ทางไหนวะทางนี้โอเค
เอ๊วิศวะขุดเจาะมันเจาะมาตรงนี้เออเนี่ย
อืมอ๋อไม่ใช่
โหไก่เดี๋ยวไก่เต็มเลยฮัลโหล <laughs> พี่วอฟเดี๋ยว
ฮะฮะฮะเกิดอะไรขึ้น
คลิป
ฮะอะไรอ่ะ
พี่วอฟดูมองนู่นมองมองตรงนู้นมองตรงนู้น
โอ้โห
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งหยุดหยุดอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งสิ้นครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ธนูธนู อ่ะ
เนี่ย
ลูกธนูเอาไปสติง
อืม เออ
เฮ้ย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 โอเค
เออ แล้วก็ตรงนู้นด้วยครับ
โอ้โหขนาดตกยังดียังแหลก
ไม่ดีกว่า ผมก็แหลกเหมือนกันนะเนี่ยเออ แต่ผู้เล่นไม่แหลกก็โอเคฮะตอนนี้
ๆอืม
อืม เนี่ยผมจะเก็บของวัสดุที่ผมได้มาก่อนนะฮะนี่ นึกก่อนนะอ๋อผมนึกอะไรออกแล้วเดี๋ยวเราทำแบบนี้ไหมฮะเดี๋ยวเราให้ตรงนี้มันเป็นบ้านของเราดีไหมครับไอเนี่ย ไอรูโบเนี่ย เพราะว่าแบบนี้น่าจะโอเคอยู่นะ โอ้ย hunger หมดอีกแล้วโอเคช่างมันละกันผมรู้แล้วเราจะสร้างบ้านของเรายังไงดี
ร้อยได้ลูกเจี๊ยบ
เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างขนมปังหน่อยนะฮะ สร้างขนมปังสักห้าอัน แกะมา
โอ้ไก่เยอะ ไก่เยอะ
ไก่เยอะไก่เยอะ
อ่าต้องเยอะกว่านี้ครับ
<laughs> ต้องเยอะกว่านี้ครับ
อืม
มา
อ่า
เดี๋ยวผมขอทำการขุดซ้อไอ้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะทำบ้านฮะ อยากทำบ้านหลายๆชั้นจัง
แล้วแกะไปทำอะไรเดี๋ยวจะไปช่วยเขาขุดหรือไงลงไปเดี๋ยวก็ตีโดนเออ
<laughs> เออ
ยังจะขึ้นมาอีกยังจะขึ้นมาอีก
สงสัยเขาแกะ
อาจจะ
แกะเขาบอกว่าผมอยากช่วยผมอยากทำให้เป็นทำตัวให้เป็นประโยชน์อ่ะ
อยาก
งั้นเราต้องสนทนากับเขานี่นะฟังนะเจ้าแกะ ฟังข้าดีๆ ฟังว่ามึงไม่ฟังเหรอ
<laughs>
อ่ะอืมอ้าวมองเออมองแหละรู้ไหมใครเป็นใหญ่เนี่ยอ่ะเอาไปขุด
เอาไปขุด
เอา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 ขัดขืนอำนาจขัดขืนอำนาจได้ได้เจ้าแกะเจ้าคิดผิดแล้ว
อุ๊ย
รู้ไหมว่าเวลาเจ้าขัดขืนอำนาจข้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
มันมันเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเราต้องบอกกับแกะแกะนะมึงจะรู้ได้ไงฮะพวกกูยังไม่รู้เลย
เก็บไข่ไว้ใช่ไหม
เก็บไข่ไว้ครับเก็บไข่ไว้
เอ็น
เดี๋ยวก่อนนะกรรไกรมันอยู่ไหน
อืมเกิดได้
เออช่างมันละกันกรรไกร
เกิดเยอะ
ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น โอเคมาเดี๋ยวผมทำลายไอ้นี่ก่อนนะทำลายไอ้ชั้นนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมีบ้านที่อยู่ในนี้นะครับ
อ่าฮะ
แต่เดี๋ยวผมสร้างบ้านจากไม้เหมือนเดิมนะฮะผมตัดสินใจว่าจะสร้างบ้านจากไม้อีกทีนึง เฮ้ยนี่มันรูอะไรเนี่ย
นะไหนไหนไหน
กบไปเลยไม่ไม่เป็นไรครับไม่ไม่มีอะไรครับมันเป็นรูที่เราเคยไปแล้วครับ
อ๋อนึกว่ารูใหม่
อ๋อไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ รูที่เราเคยเข้าอุ๊
รูที่เราเคยอู้
เคยอุ๊เคยอู้
<laughs>
คืออะไรอ่ะเคยอู้อ่ะ เออ เคยอีคุ
นั่นแตก
อ้าว เนี่ย
นี่เราขุดไปถึงไหนเนี่ยนู่นเลยปะ
นี่ไม่ไม่ไม่ต้องครับไม่ต้องเราเอาขุดแค่ชั้นนี้พอครับเพราะว่าไอ้ไอ้ชั้นนี้ไม่ต้องครับไม่ต้องไปเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เรากบกบกบ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เนี่ยครับนี่เอาแบบนี้ไปก่อน เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบเป็นบ้านบ้านสี่เหลี่ยมขึ้นไปสูงๆนู่นเลย
อ๋อเฮ้ย
ครับ
โอ้โหสเกล
อุ้ยยาเดี๋ยวแป๊บนึงไม่มีดาบซะด้วยตอนนี้
เฮ้อค่าสาย พี วี พี รู้ไหมใคร อืมเรียบร้อย
รู้ไหม วอบรัดไนท์สกายวอลอ่ะ ชื่อใหม่ชื่อใหม่
เรียบร้อยดับไปแล้ว
เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อวิศวะขุดเจาะวิศวะขุดเจาะวิศวะขุดเจาะไม่ได้กบไว้
กรรม
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเตรียมตัวเริ่มสร้างบ้านดีกว่าเดี๋ยวขอทำการรีทอร์สก่อนนะ
โอ้ อืมอืมสกายวอล์กสกายวอล์กเรียบร้อยดับ เฮ้ยมีกี่ตัวเนี่ยมีกี่ตัวมีกี่ตัว อืมสามตัว
ไหนดูซิตรงนี้เดี๋ยวเราจะผมสามารถทำอะไรได้บ้างตรงนี้ เดี๋ยวมันไอ้ตรงนี้มันมันจะทางไปทางไหนวะ อ๋อโอเคโอเคผมรู้แล้วผมทำอะไรได้บ้างตอนนี้
โอเค
งั้นเดี๋ยวผมจะทำการอุดน้ำตรงนี้ไปเลยครับมาเพราะเราจะปลูก
ครับ
sugar cane แค่ตรงระหว่างบริเวณนี้เท่านั้นฮะ โอเคครับ แล้วก็ทำการขุดเจาะไอ้ sugar cane ตรงนี้ไปเลย ก็ทำการวางไว้ตรงนี้ครับ นี่ แล้วก็เราก็สามารถขยายพื้นที่เพิ่มได้มาเป็นแบบนี้กับตรงนี้นะ แล้วน้องแกะตรงนี้มันก็จะเป็นของเรา
อ่า
แล้วก็ทำการสอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำการขุดแบบนี้ฮะ นี่
ปากทอด
ปักหวาดนะปักหวาด เราต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่ครับ เราบอกว่าเราปักหวาด
วาดปะ
เนี่ยครับ
อืม
มาโอเค เรียบร้อยครับ ฝั่งผมก็เริ่มใกล้เสร็จแล้วฮะ นี่ โอเค เรียบร้อยครับฝั่งผม แล้วก็ทำการขุดไอ้ตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึงอะแล้วก็เดี๋ยวทำการยังไงดีอะเดี๋ยวเอาไม้มาเริ่มปูได้แล้วมั้งครับตอนนี้
อ่าฮะ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สำเร็จนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการให้ไก่มันเกิดได้แล้วนั่นเอง
อึ๊บ yes sir
มา
เสียงมันมาจาก
แล้วก็รู้สึก quest ต่อไปนะครับ ที่ผมก็ไม่รู้เลยนะว่าจะทำยังไงก็คือไอ้เรื่องหมาป่าเนี่ยแหละ
อ๋อเออเนอะไม่เห็นเจอเลย
อืม ตั้งแต่ผมเล่นมา ผมก็ไม่เจอเลย
อ้าวไก่มีสปาวข้างบนด้วยหรือว่ามันขึ้นมาข้างบน
มันขึ้นมาข้างบนครับ
ก็จะโดนซะงั้น
โอ้ โอเค มา ระบบมือก็ได้ เออไม่เอาดีกว่า ผมระบบ ระบบอุปกรณ์ ไหนว่าไม้ไม้มาอ๋อเนี่ย เรียบร้อย โอเค แล้วก็วางตรงนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง โอเค ได้ อันนี้มาอีกอันหนึ่ง โอเคครับ มา แล้วก็ทำการขุด
ป้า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 
<laughs> โอเค เดี๋ยวตรงนี้ ผมว่าผมขุดใกล้เสร็จแล้วล่ะ
เอ ลงละ
เดี๋ยวเราทำบ้านแบบหลายๆชั้นได้ไหมครับ
ไหลทำแล้วทำเลยไหลลอยลงไปแล้ว
เออ
ลื่น
เนี่ยเขาบอกว่าแบบยังไงกฎของเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปเขาบอกว่าห้ามสร้างบ้านลอยฟ้าไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้สร้างบ้านลอยฟ้าครับ แค่ทำฟาร์มลอยฟ้าได้
ฟาร์มลอยฟ้า
<laughs> เนี่ยครับอีกอย่างมันเป็นเซิร์ฟของตัวเอง <laughs> โอเคมาเต็มตัวครับ เออเอ้ยไก่โอ้ไก่โอ้โหไก่บินลงมา <laughs> น้องไก่น้องไก่ทำไมชอบขึ้นไปด้านบนจังครับ
โอ้ไก่ไก่แม่งขึ้นมาถึงข้างบนเลยเว้ยเฮ้ย
เออไก่ไก่ที่นี่แปลกอะ
โอ้
โอเคเรียบร้อยครับ มาฝั่งผมเรียบร้อยละ เดี๋ยวตรงนี้ขุดสองสามโอเค มาโอ้โห
อืม
แล้วก็ต่อไปต้นไม้ต้นไม้เราจะหาที่ปลูกต้นไม้ดีๆได้จากไหนครับ
เอิ่ม
เอิ่ม <laughs> เอิ่ม
บนบนนั้นปะนั้นปะบนนั้นปะบนหัวเลยอ่ะบนหัวฟิวเลย
บนหัวผมเลยเหรอ
เนี่ย ดีไหมหรือว่าไง
เดี๋ยวเอาแบบนี้ก่อนเราขึ้นมาตรงนี้ก่อนฮะ
ข้างบนก็โล่งๆนะเนี่ยตรงนี้ก็ว่างอยู่
อ๋อนี่ไงผมรู้ละ
ตรงนี้ก็โล่งได้อยู่
นี่ก็โล่งตรงนี้ก็ได้ นะครับแล้วก็เคลียร์ไอ้ตรงตรงนี้ไว้
อ่า
แล้วก็ เอ่อเดี๋ยวไอ้บ้านบ้านเรามันจะทะลุมาตรงนี้ใช่ไหมก็ตรงนี้เอ๊ะตรงนี้ก็ได้
ใช่ตรงนี้ก็ได้
อ๋อโอเคงั้นผมรู้แล้วงั้นเดี๋ยวเราเอามาปลูกชั้นนี้ก็ได้ครับเนี่ย
อ๋อนั่นน่ะเห็นป่ะ
เออ
มีไก่ด้วย
เนี่ยนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็เป็นร่องรอยอารยธรรมที่เราเคยทำไว้ฮะ เนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวเราลงมาข้างล่างก่อนนะพี่บ๊อบเดี๋ยวเราลงมานอนก่อน
อุ๊ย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 
แต่ที่จริงเราปลูกที่ข้างล่างก็ได้นะ
อ่าฮะ
ชั้นล่างเนี่ยโอ้โห
โปะเข้าไป
ไหนดูซิมีไข่อีกไหมโอ้โหไข่ผมอย่างเยอะเลยตอนเนี้ย
โอ้ไก่วาร์ปไก่วาร์ป
ไก่วาร์ปไก่วาร์ปได้
ไก่วาร์ป
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งครับเออ มันทำยังไงนะเค้กอ่ะ เออช่างมันครับเดี๋ยวเราค่อยทำ
เค้ก
part หน้าแล้วกันไอ้เค้กนะฮะ เพราะรู้สึกว่าอุปกรณ์น่าจะครบแล้วแหละ
อ่า
ควรจะครบแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอทำการจบคลิปนี้เพียงเท่านี้กันก่อนโอไก่วาร์ปได้ด้วย
ไก่วาร์ป
<laughs> โอเคนะครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็
ครับ
อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่า part หน้าอยากให้ทำอะไรนะครับส่วนฝั่งผมก็ยังอัพคลิปทุกๆเก้าโมงเช้าของทุกวันเหมือนเดิมนั่นเองนะครับส่วนพี่บ๊อบก็สิบโมงกับหกโมงเย็นนะครับก็
ใช่
สายสองคลิปต่อวันนั่นเองนะครับก็ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่บ๊อบก็ขออำลาเพียงเท่านี้ละกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ